Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะสำหรับคลิปนี้ป๊อปก็จะพาทุกคนนะคะ มาทำการปักชำต้นเก๊กฮวยนะคะ เก๊กฮวยนี่ก็เป็นได้ทั้งสมุนไพรแล้วก็เป็นทั้งดอกไม้ปลูกประดับได้นะคะ เก๊กฮวยก็จะมีประโยชน์นะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของอาการแก้ร้อนในนะคะ มีฤทธิ์เป็นยาเย็นนะคะ ช่วยทำให้ร่างกายของเราสดชื่นนะคะ แล้วก็จะมีสารช่วยต่อต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถปลูกแล้วก็นำดอกนะคะไปทำการตากหรือว่าอบแห้งนะคะ แล้วก็นำมาชงเป็นชาดื่มได้นะคะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ และถ้าเราปลูกเป็นดอกไม้ประดับเนี่ยก็สวยนะคะ ดอกก็จะมีทั้งสีเหลืองแล้วก็สีขาวนะคะ แต่ตอนนี้ป๊อปมีแต่สีเหลืองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการขยายพันธุ์เก๊กฮวยด้วยการปักชำกิ่งของเขากันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องมาทำการเด็ดกิ่งหรือว่ายอดของเก๊กฮวยนะคะ เลือกเอาที่แบบว่าขนาดที่แบบพอดีนะคะ ไม่สั้นไม่ยาวนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็พอนะคะเพื่อนๆ นี่แค่นี้ก็สามารถปักชำได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำใบล่างนะคะ นำใบล่างออกนะคะ เด็ดใบล่างออกเนาะ เดี๋ยวป๊อปขอเด็ดก่อนนะคะ พอดีว่าป๊อปไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราเด็ดใบข้างล่างนะคะ ออกเหลือใบข้างบนไว้นะคะ สัก 4-5 ใบก็ได้นะคะ แต่ว่านี้ป๊อปเหลือไว้ใบใหญ่ๆนะ เห็นได้ชัดว่าเหลือไว้ 5 ใบนะคะ ข้างล่างก็คือริดเลาะเด็ดออกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวป๊อปวันนี้ป๊อปจะไม่ปักชำเยอะนะคะ จะทำให้ดูแค่2กิ่งเนาะ พอดีว่าวันนี้ก็จะมาไวไปไวเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการปักชำก็จะคล้ายๆกับเบญจมาศเลยนะคะ ปักง่ายๆมากค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการปักชำเก๊กฮวยนะคะ ปักชำเก๊กฮวยแบบเปิดนะคะ ก็คือจะไม่ต้องคลุมถุงเลยนะคะ แค่เราปักชำแล้วเรานำไปวางไว้ในร่มเนี่ย ก็สามารถที่จะมีรากงอกออกมาได้นะคะ เด็ดสดปักสดเลยนะคะ เพื่อนๆทำให้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องทำให้ยุ่งยากเนาะ ยังไงก็เป็นอยู่แล้วอะ เพราะว่าเขาเป็นง่าย เนี่ยค่ะป๊อปก็เตรียมใส่ไว้ในถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครไม่ปักในถุงสามารถปักในกระถางได้ปักในไหนได้เหมือนกันหมดเลยนะคะเพื่อนๆเราก็ใช้ไม้จิ้มนำทางไปนะคะแล้วเราก็นำยอดของเก๊กฮวยเนี่ย ปักลงไปในถุงเลยค่ะ เนี่ยค่ะปักลงไปในดินนะคะ ที่เราเตรียมไว้ เนี่ยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็ทำการรดน้ำ พอเราปักชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทำการรดน้ำลงไปเลยค่ะ ปักชำครั้งแรกอย่าเพิ่งรีบใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะคะ แต่ถ้าอยากให้เขาฟื้นตัวเร็วเนี่ยเพื่อนๆสามารถ ใส่ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะเช่น M150 นะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปได้นะคะ อันนี้ในน้ำ จะมีแหน่ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปสัก1ฝาต่อน้ำ1ขันนะคะ จะช่วยให้ ต้นไม้ของเราเนี่ยนะคะสดชื่นแล้วก็ฟื้นตัวเร็วขึ้นนะคะ ก็เหมือนกับคนเรานะคะเวลา ดื่มพวกเครื่องดื่มเพิ่มเข้าไปค่ะ ร่างกายก็จะสดชื่นนะคะ นี่นะคะจะให้ดูที่ ปักชำไว้แล้วนะคะอันนี้ก็คือ เกิดแล้วนะคะมีรากแล้ว เนี่ยค่ะ <laughs> ผู้ช่วยมาอีกแล้วนะคะ จะให้ดูนี่นะคะ เขาจะมีรากออกมาแล้ว เนี่ยค่ะรากออกมาเต็มเลย นี่นะคะเห็นไหมคะ รากเขาออกมาจะมาที่ก้นของกระถางเรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะป๊อปก็ชำไว้หลายหลายกระถางเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะชำไว้หลายกระถางเหมือนกัน ก็อันนี้จะเป็นชุดแรกที่ชำนะคะก็ประมาณ10วันแล้วนะคะเขาก็มีรากเดินแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะปักชำเก๊กฮวยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะปักชำยังไงนะคะ ให้เพื่อนๆทำตามป๊อปได้เลยค่ะพอเรารดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำเก๊กฮวยที่เราปักชำเนี่ยมาวางไว้ในร่มนะคะ ร่มในที่นี้ก็คือไม่ต้องเป็นร่มแบบว่ามืดทึบนะคะ ให้เรานำมาวางไว้ใต้ร่มไม้นะคะเนี่ยค่ะ ป๊อปก็เอามาวางไว้เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะ หน้าบ้าน ป๊อปก็วางไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วประมาณ 5 วันเขาก็จะเริ่มมีรากเล็กๆออกมานะคะ อันนี้ประมาณ 10 วันรากเขาก็เดินค่ะ ถ้าประมาณ 1 เดือนเนี่ยเขาก็คือจะมี แตกกิ่งก้านสาขาขึ้นมานะคะ เป็นพุ่มนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอของป๊อปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ